สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะชวนเพื่อนๆมากินมังสวิรัติกันค่ะกับเมนูง่ายแสนง่ายนั่นก็คือกะเพราเต้าหู้มังสวิรัติค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ แรกเราก็มาเตรียมกันก่อนนะคะก็คือเต้าหู้นะคะครึ่งแผ่นซึ่งตรงนี้เราจะได้โปรตีนสูงอยู่แล้วนะคะ เป็นการทานโลแคปที่ง่ายๆเลยนะคะอันนี้ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของพริกกับกระเทียมกันค่ะ ค่ะเราจะใช้พริกนะคะประมาณ3นะคะเป็นพริกกะเหรี่ยงเผ็ดหน่อยนะคะเพื่อเร่งการเผาผลาญนะคะ ค่ะเราจะใช้กระเทียมนะคะไทยนะคะประมาณ 2-3 กลีบนะคะเตรียมเราไม่ต้องทำเผ็ดมากนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมนะคะในส่วนของกะเพรากันนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ นิดนึงพอนะคะ อันนี้คือว่าเดี๋ยวน้ำมันเหลือเราก็เอาไปนะคะไปทำกะเพรากันต่อได้นะคะ เพื่อที่จะให้ไม่เต้าหู้ไม่เละนะคะ หลังจากนั้นนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทอดนะคะให้เต้าหู้นะคะพอเหลืองนะคะแล้วก็พักใส่จานไว้แล้วไปทำในส่วนอื่นกันต่อนะคะ มันจะได้ไม่เละนะคะเวลาเราผัดกับกะเพราแล้วก็จะเสิร์ฟได้สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันไว้ค่ะ กระเทียมนะคะใส่ลงไปนะคะ ผัดพอหอมนะ ใส่น้ำลงไปนิดๆนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ผัดไว้ค่ะ ประมาณนี้นะ เอาเต้าหู้ลงไปค่ะ ใส่กะเพราที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ หอยนะคะสำหรับคนที่ทานนะคะ ในส่วนของ vegan กันนะคะ หรือมังสวิรัตินะ ผัดพอน้ำขลุกขลิกนะคะ เพื่อที่จะเอาไปราดนะคะ จะได้อร่อยอร่อยนะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่สารแทนความหวานนิดนึง หรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ สุดแท้แต่เราเนาะ ปรุงรสตามชอบนะคะ ในขั้นตอนนี้ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของไข่ดาว แล้วก็เอาไปโปะข้าวกันค่ะ เป็นไงมั่งคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แค่นี้เราก็จะได้กะเพราเต้าหู้นะคะ เอาข้าวมากิน แล้วก็ไข่ดาวอีกหนึ่งลูก แค่นี้เราก็อิ่มแบบชาวมังสวิรัติกันแล้วนะคะ และชาวรักสุขภาพกันแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ